สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยเราจะไม่มีการเรียนการสอนนะคะ แต่ครูมีข่าวประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนทราบนะคะ ข่าวประชาสัมพันธ์เรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้ครูมีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ จากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยของโรงเรียนเทศบาลตำบลเขาพนมนะคะ ประชาสัมพันธ์ในเรื่องอะไรเรามาดูกันเลยค่ะ ครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเนี่ยเชิญชวนให้นักเรียนเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรม วันสุนทรภู่และวันภาษาไทยนะคะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งเราจะจัดกิจกรรมในรูปแบบใหม่นะคะ คือเราจะจัดในมิติรูปแบบออนไลน์ค่ะ ซึ่งเหมือนกับที่เราเรียนออนไลน์นะคะ รูปแบบการจัดกิจกรรมของเรานั้น เราจะมีการรับสมัคร และเข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมของเรามีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะคะ กิจกรรมของเราจะแบ่งเป็นสองช่วงชั้นนะคะ ก็คือช่วงชั้นที่หนึ่งสำหรับน้องปหนึ่ง น้องปสอง แล้วก็น้องปสามนะคะ แล้วก็ช่วงชั้นที่สองสำหรับพี่ปสี่ พี่ปห้า แล้วก็พี่ปหกนะคะ ทีนี้เรามาดูในแต่ละช่วงชั้นมีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะอ่าสำหรับช่วงชั้นที่หนึ่งนะคะ จะมีกิจกรรมการคัดลายมือไทยค่ะ แล้วก็กิจกรรมที่สอง กิจกรรมวาดภาพระบายสีค่ะอ่าสองกิจกรรมนะคะสำหรับน้องๆนะคะปหนึ่งปสองปสามนะคะ เรามีสองกิจกรรมด้วยกันนะคะ ทีนี้เรามาดูคำชี้แจงว่าเวลาเราเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยเราต้องทำยังไงคะเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับน้องๆป สาม ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกิจกรรมแรกกันเลยค่ะ กิจกรรมคัดลายมือไทยค่ะ ให้นักเรียน คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ แล้วก็เว้นวรรคให้สวยงามนะคะ ลงในสมุดวิชาภาษาไทย โดยคัดบทประพันธ์ที่ครูกำหนดให้นะคะ บทประพันธ์ที่ครูกำหนดให้ก็คือ บทประพันธ์เรื่องเด็กน้อยนะคะ คัดเสร็จแล้วอย่าลืมนะให้นักเรียนเขียนชื่อ ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ กิจกรรมที่สองก็คือวาดภาพระบายสีในหัวข้อเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ตามจินตนาการนะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพระบายสีให้สวยงามลงในกระดาษ เอ สี่ หรือถ้าใครไม่มีกระดาษ เอ สี่ นะคะ ให้นักเรียนวาดรูปลงในสมุดวิชาศิลปะได้เลยนะคะ อย่าลืม ทำผลงานเสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนชื่อให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับนักเรียนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ นักเรียนต้องทำยังไง อันดับแรกเลยนะคะ นักเรียนต้อง รับสมัครหรือลงชื่อเข้าไปในกลุ่มไลน์ห้องของตัวเองเลยนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยสนใจเข้าร่วมกิจกรรมไหน อ่า สามารถเข้าร่วมได้หลายกิจกรรมนะคะ หรือนักเรียนสนใจทั้งสองกิจกรรม นักเรียนก็สามารถลงชื่อได้ทั้งสองกิจกรรมเลยนะคะ อ่า ลงชื่อได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ก็คือวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมนะคะ วันสุดท้ายของการส่งผลงานและการลงชื่อนะคะ ก็คือวันสุดท้ายก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ อ่า นักเรียนที่สนใจสามารถลงชื่อได้วันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวครู สำหรับนักเรียนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ นักเรียนต้องทำยังไง อันดับแรกเลยนะคะ นักเรียนต้อง สำหรับนักเรียน